สวัสดีพี่น้อง เฮากำลังฮอดถ้ำเจ้าอนุวงศ์พี่น้อง เราจะเลาะด้านในเก็บภาพงามๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้ สวยงามเลยพี่น้อง จะเก็บภาพอ้อมห้อมให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ ภูผาป่าดง เลี่ยนไหลซ้ายสลับซับซ้อนกันพี่น้อง และเนื่องจากฝนตกเลี่ยนกันหลายมื้อพี่น้อง น้ำจะไหลมาจากป่าจากภูหลายที่สุด หลายอีหลี ภูเขาเต็มไปด้วยหมอก ทางด้านหน้าจะเป็นถ้ำเจ้าอนุวงศ์พี่น้อง อยู่แขวงไชยสมบูรณ์ โอ้ เฮามาฮอดมาถึงแล้วเด้อ มากราบไหว้บูชา อนุสรณ์สถานเจ้าอนุวงศ์
ถ่ายรูปด้วยแอคท่า
มื้อนี้นี่คักนะ เรื่องถ่ายรูปนี่นะ
ถ่ายบ่
ว่าเขาถ่ายแล้ว
ถือว่าเป็นทิวทัศน์ที่ว่า
เป็นอย่างเสิร์กแท้เสิร์กว่าเป็นอย่างคนลาวที่คนลาวเยอะ
สอง โอ้
ใช่ไหม
โอ้ แต่มาอยู่นี่เนาะ
โอ้ ดูเสื้อดิ ຄືວ່າເຂົ້າໄປໃນນີ້ຄຸນບອນ
ເຈົ້าเก็บภาพสวยๆ งามๆ ของถ้ำเจ้าอนุวงศ์ อยู่แขวงไชยสมบูรณ์ให้เบิ่งเท่านี้ก่อนพี่น้อง ขอบใจหลายๆ ทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจันทะไล Channel แด่เด้อ ขอบใจหลายๆ ที่ติดตามรับชม ขอบใจหลายๆ อีกเทื่อหนึ่ง ขอบใจ.